ต่อมลูกหมากโตคือปัญหาสุขภาพที่เกิดกับผู้ชายอายุ 50 ปีขึ้นไป ในทางการแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญยังไม่สามารถสรุปถึงสาเหตุของโรคนี้ได้อย่างชัดเจน แต่ก็สันนิษฐานว่าโรคนี้น่าจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับอายุของผู้ชายที่มากขึ้น ต่อมลูกหมากหนึ่งในอวัยวะของระบบสืบพันธุ์เพศชาย อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะและรอบท่อปัสสาวะส่วนต้น มีลักษณะคล้ายลูกเกาลัก ต่อมลูกหมากจะทำหน้าที่สร้างของเหลว และสารที่หล่อเลี้ยงตัวอสุจิให้แข็งแรง แต่หากขนาดต่อมลูกหมากโตขึ้น ก็จะไปบีบท่อปัสสาวะให้แคบลง ทำให้การปัสสาวะผิดปกติ ทางการแพทย์ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุได้แน่ชัดว่าต่อมลูกหมากโตเกิดจากอะไร แต่ก็เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับอายุและเกิดการไม่สมดุลของระดับฮอร์โมนเพศชายที่ลดลงเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ต่อมลูกหมากโตสามารถสันนิษฐานได้จากการสังเกต หากมีการขับถ่ายปัสสาวะที่ผิดปกติ เช่นปัสสาวะขัด ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืน กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะไม่พุ่ง สะดุดเป็นช่วงๆ มีปัสสาวะหยดเมื่อใกล้จะสุด ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะไม่ออกเฉียบพลัน หรือเมื่อปวดปัสสาวะจะปวดรุนแรงมากอาจจะต้องรีบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อการวินิจฉัยอาการ ซึ่งแนวทางการรักษาโรคต่อมลูกหมากโตที่ใช้ในปัจจุบันก็คือ ใช้ยาลดขนาดต่อมลูกหมาก การผ่าตัด การรักษาโดยใช้ความร้อน รวมทั้งวิธีรักษาที่ได้รับความนิยมมากขึ้นก็คือ การใช้สมุนไพรที่ชื่อว่าซาลพาเมโต หรือต้นปาล์มใบเลื่อย ที่มีหลักฐานการศึกษาวิจัยทางการแพทย์ว่ามีประสิทธิภาพที่ดีและไม่มีผลข้างเคียง ต่อมลูกหมากโตถือเป็นปัญหาสุขภาพที่ผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปต้องเฝ้าสังเกตอาการของตัวเอง หากพบความผิดปกติของการปัสสาวะ ก็ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อเป็นการป้องกันและรักษาในทันที ด้วยความห่วงใยจาก
MEGA We care.